ครับ สวัสดีครับ SanMinifarm อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่า พบพ้อกันคือเก่าครับนะ มีหยังหลาย มาลัดงัวอยู่ทุ่งนะ มื้อนี้มาพร้อมพ่อฤทธิ์ครับ แล้วก็ไปสกีรถนี้แล้ว น้ำฝน น้องฝนครับนะ เฮ้ย เช็คก่อนครับนะ เช็คก่อน ปีใหม่ก็ได้ผ่านพ้นไปครับนะ ออกวันที่ 2 แล้วครับนะ เข้าวันที่ 2 ของปีแล้ว ที่ 2 หรือที่ 3 แล้วมื้อนี้ สับสนเลยเด้อบาด เอา มา 2 กับ 3 แล้วครับ เอ้า เมาค้างว่าท่านหายบ่ครับ มีสับสน เฮ้ย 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 แอร์เนี่ย แอร์ ไป ไป กองท่านเห็นนะ ดักขึ้นทางนี้เบิ่งครับมื้อนี้ ไป อันนี้น่าจะของแม่ก้อมครับ แม่ก้อมนี่ตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นของพ่อฤทธิ์ เฮ้ย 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 อยู่ตรงหน้าผู้ซอยนะ ปลส ครับนะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ 4 โมงกว่าพุ้นแล้ว ไล่รถ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว แม่น เฮ้ย โอ้ย ยังค่ำมันกินดี ของผู้ใดนั่นก็ยืด โอ้ ของอันนี้มันเห็นลูกบ่อีนั่น ของแม่ยายก้อม แม่นตัวนี้วะ แม่นตัวนี้ละ เฮ้ย
ลงมาลูก ลงมาลูก
ดอกอีนั่นบ่ทันเห็นลูกวะ ของไอ้น้อม เฮ้ย ไป ไปเลย เฮ้ย แล้วของเจ้าของก็บ่ทันเห็นเด้ เห็นได้แวบๆ เฮ้ย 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 เฮ้ยครับ พ่อพันธุ์เมืองคนไล่ครับนะ เฮ้ย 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 เอาเนี่ย โอ้ย มันเสืออยู่นี่ยังไงดิ เอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 SanMinifarm ครบบ่น้องัวน้อย งัวใหญ่น่ะเห็นครับ งัวน้อย หนึ่ง สอง เห็นแวบๆ ครับ เห็นแล้ว เหลือน้องน้อยครับนะ แวบๆ แวบๆ เห็น เป็นปิติ เห็นแล้ว ปีติ แล้วก็ทอฝันเห็นแล้วนะ ฉายาใหม่มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แล้วมาฮนหยังอยู่นี่ ฮนหยังอยู่นี่ ฮนหยังอยู่นี่ เฮ้ย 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 โอ้ นี่ดิ ไปน้องน้อยไป งวกซ้ายงวกขวาแล้วก็ไป มีแต่ฮ้อง เฮ้ย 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 เอาดู ไม่ย่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย เช็คก่อนครับ เช็ค เช็คก่อน เช็คก่อน เฮ้ย มาด้วย ไปยังนั่น น้ำสาเนี่ยนั่น เฮ้ย เอา เฮ้ย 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 เอาดู โอ้ ผู้ใดว่าผู้ใดมาลงก่อนแล้ว เอ้ย สาวเรียบร้อยแล้ว หมานบ่ ห่วย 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 คือฟ้าวหนี ย่านเห็นเอี่ยนบ่ เฮ้ย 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 ไหนบ่อนนั้นเบิ่งแล้วบ่ เห็นไหม ซื่อนั่นไหม ซื่อนั่นมีบ่นั่น แถวกกไม้นั่น ซื่อกกไม้ ซื่อนี่นั่น เคียงกกไม้นั่น
มันกกไม้มันบ่
เออ ซื่อแถวนี้
น้ำมันแห้ง
ฮะ
น้ำมันแห้ง
นี่แหม ใกล้ๆ นี่แหม งานนี่แหม
เออ งานนี่บ่
เออ นี่ ซื่อกกไม้ว่า มันกกไม้นี่ล่ะ ช่วงนี้ล่ะ
เคยไปแทงมันบ่
เคยแทงอยู่ โอ้ เต็มบั้งเลยต้น มันสิมาแล้ว มันบ่ได้มา
ปล่อยไว้หั่นไว้ให้เจ้า
ฮะ
ปล่อยไว้ให้เจ้ากับ
มีเวลา
มันใส่
บ่มีเวลา
มีเวลาเนาะ
มีเวลาสิไข่
มาแทงปลาไหล
เอ้า
อัน
บ่ได้เอาเวลา ไ
แทงปลาไหลได้พอได้กินล่ะพี่น้อง
โอ้ ติ
บ่ได้หลายปานใดดอก
ได้ส่ำใดพอได้กิน
อันประมาณต้มแลงต้มงายก็ 2 โล
โอ้ ประมาณ 2 โล 2 โลกว่า
ครับ
มาสาม บ่ได้คนละโลโลด 3 โล
มาสามคน แทงตั้งแต่เช้าเท่าค่ำ โอ้ย
กลับไปสิแทงอยู่บ่
แทงยากกว่าอยู่เฮือนอีก
ครับ เอา กับพ่อนะครับ พ่อนะก็เลี้ยงงัวกันครับ พ่อนะแม่ป้อครับ เลี้ยงงัวกัน มาแทงปลาไหลครับ แทงเอียนครับนะ ไป รถจอดไว้พุ่น บ้านสิย่างไปเอารถได้ บ้านมาไล่อยู่นี่เลือกได้ มาผิดเส้นครับนะ งัวมันขึ้นมาทางนี้ครับนะ นี่เอเวนเจอร์ <coughs> เอเวนเจอร์มาทางนี้นะ คือจั่งใด ลักงัวได้ มันก็ขี่กลับไปพุ่นครับ ขึ้นทางพุ่นก็ได้มั้ง ยังงัวก็น่าจะไปเส้นพุ่นอยู่ น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วครับ ทางโน้นนี่ มันก็เริ่มจะแห้งไว้แล้ว ก็เริ่มจะ เฮ้ย ไปเลย ไปเลย เฮ้ย ไปเลย เฮ้ย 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 อยู่บ้าน ไปเลย เสียขวดไม่เห็นเนี่ย เฮ้ย นำรถกันครับ <laughs> จอดไว้ไกลพุ่น ว่าสิไล่ไปขึ้นไปทางพุ่นซั่นนี่ครับ บัดงัวบัดมาทางพี้ครับ เอ้า รถก็เลยบ่ได้มาฮอด บ่เป็นหยังครับนะ ขี่ผ่าหน้ามาได้มันแห้งครับนะ แห้งแล้ว ขี่มาทางนี้ก็ได้ นี่ครับ เราจะไปนี่ครับ พอลิดไล่ไปนี่ กากินปลาขอนมั้งครับเนี่ย หาเบิ่งปลาขอนจักหน่อยครับนะ คงสิบ่ได้ไปทางพุ่นละเนี่ย เบิ่งปลาขอนมันมีบ่ อาจสิเอามาเส้นพีเลยครับนะ เพราะว่า โอ้โห พุ่น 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 โอ้โหครับ เสียดายเลยครับ นี่ครับ โอ้โห มื้อนี้ครับนี่ โอ้ แห้งมื้อนี้ครับนี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับนี่ ใหม่ๆเลยครับนี่ โอ้โห เต็มบ่วงเลยครับนี่ ใหม่ๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ คงจะแห้งครับเนี่ย อื้อหือ น่าเสียดายครับ ปลาขอน ปลาน้อยครับ ปลาน้อย อ้าว ตรงนี้ยังมีอยู่ครับนี่ ฟังเสียงครับ นี่เสียงครับ โอ้ มาดูครับ โอ้ ฮอยแทงแล้วครับ แทงเอียนแล้วครับนี่ หาปลาไหลครับ หนึ่งหลุมครับ ปลาไหลครับ โอ้โห อยู่นี่ครับ หนึ่งจุดแล้วครับนี่ หนึ่งหลุมไปแล้ว โอ้ย หาเอียนครับ เอียนปลาไหลครับเนาะ นี่ เอ้า นี่ครับ นี่กะปูครับนี่ นี่ บ่แม่นครับ เอียนครับนี่ นี่ก็ใช่ครับนี่ น่าจะได้ครับนี่ ปอดหนึ่งครับนี่ เป็นหน้าทำไมสั่นนะครับ โซนนี้ อะไรก็อยู่งานนี้เนาะ เอา จำจุดไว้ จำจุดไว้ครับนะ กลับไปแล้วครับปุ่น เลี้ยวโค้งมาในถนนแล้วครับ บ่มีปัญหาครับ ขึ้นถนนได้บ่มีปัญหา พอลิดไหลคนเดียวครับนะ น้ำฝนก็ไปแล้ว เรานี่ฟังกับมานำรถ มาเบิ่งปลาขวัญยังน้อย นี่ก็ว่าเห็นอยู่แวบๆ นะ เหลือบ่ เออ นี่ครับ ปลาค่อนเล็กน้อย นิดหน่อย นิดหน่อย เอ้ อู้ ครับนี่ แห้งไปเรียบร้อยครับนะ แห้งเรียบร้อยครับนะ นี่ก็เหลือแต่ตัวน้อยครับนี่ นี่ อู้ ปลาดุกบ่นี่ โอ้ ครับ นี่ปลาอย่างนี้ครับ โอ้ โอ้ ใส่กล้องซะเนาะ ครับ เอาครับนะ มาพ้อกันส่ำนี้ครับมื้อนี้เนาะ เอาเบิ่งปลาขวัญน้อยๆ ครับนะ เอาบรรยากาศนิดนึง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับนะ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ